ถ้าคุณกำลังยิงแบบนี้อยู่ กรุณาหยุดได้แล้ว ทำไมคุณถึงคิดว่า Low Rank อย่างผมจะสอนคุณไม่ได้ เล่นมา 8 เดือน และอยู่ใน Elo Hell นั่นก็คือ Rank Gold Oh my god ไม่ขึ้นสักที นั่นแหละครับ คือ Elo Hell การเล่นในเกมนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องยิงคม ยิงแม่น ยิงโหดขนาดไหน คุณไม่จำเป็นเลยว่าคุณต้องยิงแม่น ยิงเก่งยิงโหดขนาดไหนเลย ขอแค่คุณสามารถช่วยทีมได้ก็พอแล้วครับ แต่ถ้าคุณอยากเก่ง อยากยิงคมๆ อยากยิงแม่นๆ หาสไตล์การเล่นของคุณให้ได้ สไตล์การเล่นคือแบบไหน ก็คือการหนึ่งครับ คือการที่คุณบุกเข้าไปยิง ไม่ว่าจะเป็นการบุกไปเล่นตัวต่อตัววัดคมกันเลย หรือจะเป็นการรอเฉยๆ รอให้มันวิ่งเดินมาเข้าเป้าแบบชิลๆไม่ต้องออกแรง คุณก็สามารถทำได้ครับ ส่วนของผมนะครับ เป็นอย่างหลังแน่นอนครับ เกมแบบนี้นะครับ ยิ่งคุณมีความเหลี่ยมมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับชัยชนะมากขึ้น ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณไอ้ชี้ยทำไมกูวัดยิงไม่ได้เลยวะ เมาส์กูก็ G Pro Super Light เมาส์กูก็ดี คีย์บอร์ดกูก็ Wooting ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ เพราะว่าคุณแพ้ความเหลี่ยมเขานั่นเองครับ ใช่ครับ คุณแพ้ความเหลี่ยม คุณแพ้ game sense คุณแพ้กลยุทธ์ เพราะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมเล่นคนเดียวครับ เป็นเกมทีมเวิร์คครับ เกมเล่นเป็นทีม ก็โอเค แต่ถ้าคุณอยากเก่ง อยากโก้ อยากยิงคมๆ คุณลองมาดูผมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้คุณรู้ว่าการเล่นบนใน Valorant มันเป็นยังไง Let's go เอาละ แล้วมาดูวิธีการที่คุณแก้ไขเรื่องพวกนั้นกันนะครับ อย่างแรกเลยคุณเข้ามาในห้องฝึกซ้อมมาตรงบอทแล้วก็มาฝึกการ tracking ก่อน ก็คือแท็กหัวแท็กหัวอย่างนี้ครับแท็กหัวไปปึ๊บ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 นะฮะจากนั้นคุณก็ยิงแบบเป็นสองนัด ระหว่างนี้คุณก็สามารถ ใช้ counter strafe ไปได้เลยครับ ถัดมาเราก็จะเป็นการยิงแบบ3ตัวนะฮะ3ตัว flick ไปยิง3ตัว flick ยิง แล้วก็เรื่องการ flick นะครับ ก็ ให้คุณพยายามไม่ใช่ลากแบบปึ๊บงี้ ไม่ใช่แบบ flick แบบเร็วๆเงี้ย แล้วก็เฮ้ยไม่ตรงหัวสักที ไม่ตรงหัวสักที มันเร็วเกินไป พยายามค่อยๆ flick ครับ ก็คือการค่อยๆลากมา พอใกล้จะถึงหัวเป้าหมายเราค่อยปรับช้าลงนี่ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ คือทำช้าๆก่อน แล้วค่อยไปไว ปึ๊บ เห็นไหมคือบางทีผมก็ไม่มี ผมก็แบบไม่โดนบ้างนะ ถัดมาเป็นการ movement นะครับ movement ที่ใช้หลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรง ต่ำๆหรือแรงสูงๆนะครับ ก็ใช้กัน เท่าที่ผมเห็นนะ คือหนึ่งครับ คือการ jiggle หาข่าว jiggle นี่คือ jiggle หาข่าว เราจะใช้เป็นมีดนะครับ เราจะไม่ใช้เป็นปืนหรืออะไรนะก็แค่ jiggle ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ jiggle ต่อไปเป็น short peek นะครับ ก็คือการ peek สั้นๆ คือ peek มาปึ๊บ แต่ตรงนี้เราต้องมั่นใจว่าเฮ้ยศัตรูต้องอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ ก็คือ peek มายิง peek สั้นๆนะ อันนี้คือ peek สั้นๆ หรือคุณจะใช้ jiggle ไปก็ได้ครับ jiggle แล้วก็1เม็ดแล้วก็ กลับมา หรือ peek สั้น หรืออีกอย่างหนึ่งคือการ wide peek ครับ สมมติศัตรู ตรงนั้นอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ wide peek มา แล้วก็ลากหัว ตามมาปึ๊บปึ๊บยิง ตรงนี้ยังไม่เห็นภาพเลยครับ ตรงนี้ wide peek มา ยิง wide peek ยิง short peek ยิง jiggle ยิงกลับ ครับ jiggle คือการ ยิงกลับมา ยิงแล้วแถมไป1เม็ด ประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกการหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะข่าวแบบ ไม่อยากใช้ jiggle แบบกลัวเฮ้ย มันมีเล็งรอแน่นอนแหละแบบ เล็งใกล้ๆเลย เราก็จะมีการใช้ jump peek ครับคือการ ปึ๊บ โอเคแป๊บนึงผมรถติด อย่างงี้ ปึ๊บ โอเค เป็นการโดดเพื่อหาข่าวนะปึ๊บ แต่ตอนนี้มันยังไวไม่พอครับ เราต้องหันปึ๊บ หันเมาส์ไปด้วย ปึ๊บ ต้องหันเมาส์ไปด้วยครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการ counter strafe นะครับ ก่อนจะไปล็อก counter strafe นะครับ เราต้องทำการหยุดยิงให้มันชินก่อนครับ หยุดยิงเป็นก่อน ก่อนที่จะเดินแล้วก็หยุดแล้วก็ยิง เราต้องหยุดยิงก่อนอ่ะ คุณเดินไปแบบเดินไปเรื่อยๆ หยุด ยิง ทำไงครับ ทำให้ตัวเรามันนิ่งที่สุดและไม่มีการเคลื่อนที่ครับ ทำอย่างนี้ไปก่อนครับ แล้วค่อยเป็น counter strafe ถ้าคุณไม่มั่นใจเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดู โอเค เปิด movement error นะครับ เวลาคุณเดินมันจะมีเป้าแบบนี้เกิดขึ้นมา เป้าแบบนี้คืออะไร ถ้าคุณเดินแล้วยิงไปด้วย แน่นอนครับว่ามันก็จะดีดขึ้นข้างบน ถ้าคุณหยุดยิงใช่ไหม มันก็เห็นไหมกระสุนตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย นะ ตรงเป๊ะเลย มา ในเมื่อเราแบบเราเดินหยุดยิงเงี้ยกองแหละ เรามาทำ counter strafe ก็คือการเดินกด D กดปล่อย ยิง A ปล่อย ยิงเนี่ย ตึ๊บ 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 แต่ถ้าเราทำแบบนี้อย่างเงี้ย ทำเงี้ยไปเรื่อยๆ ซ้ายขวาซ้ายเงี้ย มันเดิมๆอ่ะ ศัตรูก็รู้แล้ว เอ้ย จังหวะนี้ อ่ะ รู้เลย ต้องวางเป้าตรงนี้เลย ทำไมเป้ามัน โอ้โห ปิงเยอะไปไหนครับพี่ Unreal Engine 5 คุณพยายามหาสไตล์การเล่นของตัวเองครับ สไตล์การยิง โอเค ถัดมาก็จะเป็นการ movement แบบ Primi movement นะครับ คือการยิงไปพร้อมกดตัว D นะครับ ซึ่งถ้าคีย์บอร์ดคุณดีนะครับ ก็มันก็จะดี แต่คีย์บอร์ดผมกากไง มันก็จะมีการรั่วบ้าง ก็คือการกดคลิกซ้ายแล้วก็ปุ่มเดินพร้อมกัน อย่างเช่น A กับคลิกซ้าย ก็คือ เดิน มันคือ counter strafe นะครับ แต่มันจะไวกว่า counter strafe ธรรมดา อันนี้มันจะมีผลเรื่องถ้าเป็น Vandal นะ ผมประมาณต้อง2นัดอะมันถึงจะแบบกระสุนไม่หลุดออกมาก แต่ถ้า burst อะมันจะหลุดแหละ มันจะเริ่มหลุดแหละ recoil ก็จะคุมยากขึ้นแหละ แล้วก็แค่ยิงปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ มัน อันนี้ recoil หลุดละ แต่ส่วนมากจะเล่น Phantom กันนะครับ เนี่ยคือผิดคือกัน เนี่ย ประมาณ เขาจะใส่การนั่งเข้าไปด้วย คือนั่งคุณแค่แตะปึ๊บ เนี่ย แตะเนี่ย ให้ตัวมันดูกระตุกกระตุกนิดนึงอ่ะ เราจะไม่ย่อสุดอย่างนี้ แต่ตัวเราจะกระตุกแบบนี้ ปึ๊บ อะไรเป็นประมาณนั้น โอเค เราไปดูใน team deathmatch กันดีกว่า ไม่สิ ใน deathmatch ไปดูกันเลยครับ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ จะรู้ว่าคุณอยากจะ warm อะไร อยากจะ warm เรื่องอะไรนะครับ ก็ deathmatch นะครับ จะเป็นการ warm ในสถานที่จริงนะครับ ที่เราเล่นไปในโหมด rank หรืออะไรเนี่ยครับ ส่วน team deathmatch เราจะเป็นการ ยิงนี่เป็นการ warm โดยการยิงแล้วก็ใช้ skill ไปด้วยครับ ถ้าคุณอยากฝึก skill ฝึกการยิงไปด้วยในแนวราบ เราแนะนำเป็น team deathmatch ก็ได้ครับ แต่วันนี้ ผมคิดว่าผมจะมา deathmatch ก่อนละกัน โอเค let's go และเจอห้องเป็นที่เรียบร้อย นี่เห็นไหมครับ deathmatch เราก็จะเจอด่านที่เราเล่น ที่เราเจอใน rank ใน raid
Deathmatch. Warm up.
ก่อน เรา warm ฮะ แล้วก็แค่ใช้ Sheriff ไปครับ โอเค สุดยอดครับ What the fuck คือเราไม่ต้องรีบร้อนนะครับ <laughs> โอเค เราไม่ต้องรีบร้อน จริงเราเล่นแบบ deathmatch อย่างเงี้ย คือ เมื่อกี้ผมจะมีดนะ โอเค เมื่อเรา warm ประมาณนี้ เรา warm เฮ้ย เราเข้ามือแล้ว เราเล่น Vandal เลยเดี๋ยว หรือคุณอยากจะ เล่นปืนที่คุณแบบฝึกมา อยากจะฝึกนะครับ เกมนี้ครับ เรื่องเสียงก็ เป็นการ โอ้โห ผมจัด เรื่องเสียงในเกมนี้ก็สำคัญนะครับ มันสามารถทำให้เราแยกเสียงได้ ถ้าหูฟังคุณมันออกข้างเดียว โอ้โห บอกเลยว่าต้องทำใจเลยครับ แบบนี้ โอเค ถ้าคุณถามว่า เฮ้ย เรานั่งยิงดีไหม นั่งยิงดีไหม นั่งยิงสเปรย์เหมือนไอตัวเมื่อกี้ดีไหม ก็แล้วแต่คุณครับ อย่างเช่น แต่คุณต้องคุม recoil ปืนให้ดีนะครับ มาเดี๋ยวผมทำให้ดู โอเค ยกเว้นแบบเนี้ย เราเล่น deathmatch นะ deathmatch เรามันนี่ อันนี้เลือดน่าจะลง คุณเห็นอะไรนั่นไหมครับ มันคือการวิ่งยิงยิงยิงนั่นเองครับ แต่เราฝึกมาแบบโดย หยุด ยิง หยุดลากยิง นี่ ง่ายนิดเดียว อ่ะ เดิน หยุด ลากยิง โอ้โห หยุด โอเค แต่นี่คือเราเล็งไม่โดนครับ เรายังไม่ทันลาก เราคือเราตาย หยุด ลาก ยิง อ่ะ โอเค ถ้าคุณลากไม่ตรง มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ที่แบบเป็นการเดินยิงนะ เนี่ย โอเค อันนี้เรายังไม่ได้ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ฝึก movement นะฮะ อย่างนี้ถ้าเราเดินในแนวเดียวกันเขาก็จับทางเราได้ เฮ้ย เราเดินทางนี้ เขาก็จะจับเราได้นะ โอเค มา เดิน หยุด ลากยิง โอเค อย่างนี้เขาใช้ counter strafe นะ เดี๋ยวผมลองใช้บ้าง เห็นไหม เอวเราก็จะหวานขึ้น เหมือน นมในน้ำตาล อะไร เหมือนนมข้นหวาน เห็นไหมฮะ หรือถ้าคุณใช้แบบของอาจารย์พิมมี่ คุณก็แค่กดยิง กดเดิน ยิง เดิน ยิง เดิน เฮ้ย เมื่อกี้recoil ไวไปหน่อย โอเค ไม่พีคนะ เดิน ยิง เดิน ยิง อ้าว ว่าไปนั่น นี่ ว่า เราเหมือนเราเดินไปรับกระสุนเลยเมื่อกี้ นะ ก็เล่นชิวๆไป เราเล่น deathmatch นะ เราไม่จำเป็นต้องซีเรียส เพราะว่า deathmatch มันไม่มีแรงให้เรานะ มัน โอเค สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ กับการเล่น ก็คือการ crosshair placement นะครับ ก็คือการวางเป้า ถ้าเราวางเป้าดี โอ้โห มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้ว เห็นไหม ปึ๊บวางเป้าดีๆเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนั้นนั่นเองครับถ้าวางเป้าดีๆ อันนี้คือผมสอนเรื่องที่ไม่ดีก่อนไงแล้วให้คุณไปปรับใช้ นะ สอนเรื่องที่ไม่ดีฮะ สอนเรื่อง ที่ไม่ดีก่อน คุณก็อย่าไปนำไปใช้แล้วละกัน ในเรื่องดีๆ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือเขาแม่นกว่าเราเป้าไม่ตรง จริงๆเราก็ไม่ต้องไปสนไปแคร์หรอกครับว่าเฮ้ยวันนี้ bad day ว่ะยิงไม่ได้ว่ะ โอ้จริงๆเราไม่จำเป็นเราไม่แบบ คือ เห็นไหมขนาดผมพูดไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยไปยิงได้แล้ว เราแค่เดินเดินเดินไปเล่นชิวๆเนี่ยเห็นไหมพอเราก็แค่แท็กแท็กหัวเงี้ยแท็ก แท็ก เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับ เพราะว่าเกมเนี้ยนะครับเราไม่ใช่เกม1-1นะเราเล่นเกม5คนอย่างเช่นเขานั่งยิงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นการสเปรย์ไปในตัว ฝึกสเปรย์ระยะใกล้นะเพราะว่าระยะใกล้เราสเปรย์ได้ระยะไกลเรา tap เอา ระยะกลางเรา burst เอานะครับ อย่างเช่นระยะใกล้ อย่างนี้เขา tap เอา ก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่นนี้เขาน่าจะฟุกนะ <laughs> โอเค เอา นี่เห็นไหมเราแค่แบบเดินหาเลย ปึ๊บเดินมาหยุดยิง อันนี้ผิดนะ เมื่อกี้คุณอาจจะไปเฮ้ยเมื่อกี้ยิงได้แน่นอนโอ้โหทำไมยิงไม่ได้วะอะไรอย่างนี้จริงๆผิดนะ คือเราต้องบอกว่าเราเดิน หยุด นี่อันนึง ใช่แหละ เราเดินหยุดลากยิง เนี่ยเดินหยุดลากยิงแต่เมื่อกี้ผมบอกว่าหยุดยิงนะมันก็จะไม่โดนแบบนี้ แต่ถ้าคุณหยุด ลากยิง ก็ได้เหมือนกัน นี่ใครเนี่ย นะถ้าคุณฟังเสียงเกม มันก็จะดีไปกับคุณ ปึ๊บหยุด เราไม่ต้องไปซีเรียสนะ จริงๆเลย ต่อให้คุณแบบ
10 kills remaining.
ได้ที่โหลอะไรหรือยังไงเนี่ยมันก็ดีกว่าคุณแบบ ไม่ได้แบบไปต่อสู้ไม่ได้ไปยิงจริงๆอะถ้าคุณมัวแต่รออะโหป้าอย่างงี้อะ ก็ไม่มีใครมาอยู่ดีเห็นไหม อ่ะ ยกเว้นไอเนี่ยที่มันมาไวจัดเลย เรื่องการโฮเป้าอย่างเงี้ย คือมันก็โอเคเหมือนกันนะ อย่างเช่นคุณลองงี้อ่ะตรงนี้พลิกมา อย่างนี้คือเป้าสูงไปนะครับ มันก็จะไม่ดีต่อตัวคุณเอง ของคุณก็จะโดนแบบนั้นอ่ะโดน one tap แบบนั้นอ่ะอยู่ซ้ำๆอ่ะอย่างเช่น เฮ้ยพูดให้จบกันดิ อย่างเช่น ตรงนี้ มันจะมีคนอยู่ข้างบนนะเราก็เล็งไป ไล่เป้าไล่เป้า นี้ถ้าเขาไม่มาเราก็ค่อยเดินขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ไล่เป้าอ่ะไล่เป้า ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ก็ถ้าคุณเล็งไม่โดนนะ เพราะงี้ไงผมถึง สอนให้คุณลองฝึก tracking ดูก่อนนะ Tracking แบบนั้นนั่นแหละครับสวยครับ นี่เป็นไงฮะ ก็เป็นการอย่างนั้นแหละ เราก็แค่เล่นไปเรื่อยๆชิวๆ อย่างเช่นแบบนี้มันเล่นการเดียนเนี่ย ดูเดี๋ยวผมก็เล่นได้ ดูนะครับ เนี่ยปึ๊บเขาอยู่นิ่งๆปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ ข้างบนมีรอพีคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละครับ ก็เป็นประมาณนั้น เกมนี้เป็นเล่นเกมเล่น5คนนะ ไม่ใช่เล่นเกมคนเดียวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องยิงเยอะเพื่อแบบว่า เอ้ย จะขึ้นเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟอะ ก็แล้วแต่คุณนะ ถ้าคุณอยากขึ้นเป็นที่หนึ่งใน เซิร์ฟเดียว แต่การเป็นที่หนึ่ง ก็ใช่ว่าต่อให้คุณยิงคมขนาดไหน คุณก็จะแพ้สิ่งที่เรียกว่าการจ่ายของ อย่างเช่นแบบเมื่อกี้ครับ เป็นการจ่ายของที่เป็นการ <laughs> นั่นแหละครับ ก็เป็นการจ่ายของ อันนี้คือการจ่ายของนะครับ คือตอนจบแล้วเขาก็จะมาจ่ายของเรานะ โอเค
อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วยนะ
นะครับความปลอดภัยแล้วก็มีการเตรียมพร้อมตลอดเวลา
แล้วกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ด้วย
นะครับอย่าประมาทแล้วก็
บ๊ายบาย
สำหรับ